เดี๋ยวจะพาไปศาลหลักเมืองของอยุธยานะคะ เป็นศาลหลักเมืองเก่า เดินเข้ามาประมาณสัก500 เมตรนะคะ อยู่ตรงทางเข้าวัดกุฎีทองนะคะ
ใช่ค่ะ
มาถึงแล้วนะคะศาลหลักเมืองเก่าของอยุธยานะคะ ก็ติดแม่น้ำเลยนะตอนนี้น้ำเป็นสีส้มเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเหนือเนาะ น้ำเชี่ยวมากด้วยนะคะ นี่ค่ะศาลหลักเมืองเก่าของอยุธยาค่ะ เผื่อใครยังไม่เห็นเนาะมาอยุธยาบ่อยแล้วก็ไปศาลหลักเมืองใหม่ ที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ ตรงนี้ก็มีเจ้าพ่อหลักเมืองส่วนมากศาลหลักเมืองเกือบทุกที่จะมีศาลเจ้าจีนอยู่ด้วยเนาะ นี่ค่ะ เข้ามาทางวัดกุฎีจีนนะคะ ข้างในจะเป็นวัดกุฎีจีนนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู เอ๊ะเคยกินแต่ขนมกุฎีจีนเนาะ ด้านในวัดกุฎีทองขอโทษค่ะ บอกผิด ด้านในเป็นวัดกุฎีทองมีสะพานไม้ข้ามนะคะ ประมาณนี้นะคะ เผื่อใครยังไม่เคยมานะคะ สวดมนต์ไปพร้อมกันนะคะศาลหลักเมืองอยุธยาค่ะ
สวดพร้อมกันนะคะสุปะพายชนะ สัมปันนัง โภ